สวัสดีครับวันนี้ตุ้ยน้อยก็รอทัวร์ที่พาไป ไหว้พระท่าขนุน เที่ยว อุทยานเขาแหลมครับผม นี่คือ
ลอยก็จะมา
วัดท่าขนุนครับ
ไปแล้วก็
ว่าอยู่มีบันได
ทางที่ไปอุทยานเขาแหลมครับผมเลยจอดพักข้างทาง ไหว้พระก่อนครับก่อนที่ไป
บันไดวนๆขึ้นไปอยู่
อุทยานเขาแหลมป้อมปีครับผมป้อมปี ผิดพลาดก็ผิดว่าผิดว่ามานะครับเด้อ เบิ่งพระแล้วครับผมไหว้พระไปองค์นี้องค์ขาวๆนี้ข้างทางครับผม วิ่งเต็น กาตาบรี อุทยานเขาแหลมนะครับเด้อ เห็นพระองค์นี้วัดท่าขนุนอยู่ข้างซ้ายครับผม แวะสักการะกันนะครับเด้อ สวยงามครับผม บรรยากาศครึมๆครับมื้อนี้ ไปตุ้ยที่พาไปอุทยานเขาแหลมครับผมนี่ครับผม ป้อมปี <laughs> อุทยานเขาแหลมครับผม บรรยากาศ ฝนกำลังตกครับผมครึมๆครับผม เดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปข้างในครับผม ไม่ได้เสียค่าผ่านครับผมของฟรีครับผม แต่มานอนพักแรมข้างคืนที่ก็ เสาเต็นท์ครับผมกลางเต็นท์นอนชมตะเวนตกดินครับผม มีหมอกมีตะเวนตกดินตกงามนะครับผม ตอนนี้ช่วงนี้บ่ายครับผม คุ้มๆฝนตกลิ้นเศร้าไหมครับผม ชมบรรยากาศ ฟ้าครึมๆนะครับเนาะนี่คือทาง อย่างมาชม ตะวันตกดินครับผมตะเวนบ้านตกครับผมตะเวนอยู่เขิงฟ้าอยู่ <laughs> มาหอดปลายครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะเห็นหมอกเห็นหยังเลยครับกับมันยามแรงเนาะครับ นี่ฝนตกครับผมฝนตกเท่าไหม โอ้โหมันติดตกอีกบ่เนาะนี่นะครับรุ่นๆครับผมในไทย คือสิไทยบ่ได้โดนดอกครับผมฝนตกลื่นครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับผมที่เข้ามาให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อ เสียดายครับผม ฝนตกลงมาก่อนครับผม เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนให้พี่น้องเบิ่งโดนครับ เดี๋ยวรอบหน้าตุ้ยสิถ่ายให้เบิ่ง หลายๆนะครับเด้อ นี่นะครับ ขันตะเวนตกดินมาก็สิงามครับผมก็สิมีหมอกขึ้นครับ มีกลางเต็นท์นอนแล้วครับผมกลางคืนมา ผมบ่ได้นอนกลางเต็นท์ครับผม นี่ครับนี่คือว่าที่ ตะวันตกดินนะครับผมนี่พระอาทิตย์ตกดินครับผมคือสีงามครับผม เสียดายนะครับเนาะ ฝนกำลังจะลงตกมากๆครับผมเตรียมตัวแล้วนะครับ <laughs> ตกแล้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝนตกแล้วครับพี่น้องท้าบ่ได้อีกเลยมือถือเปียกครับผม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดตามด้วยนะครับตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์นะครับผม ก็ให้ชมบรรยากาศข้างๆทางนะครับเนาะ สุดยอดครับผมเสียดายครับ ฝนตกลงมาก่อน <laughs> นี่คือกางเต็นท์นอนเลยครับ มากลางคืนก็สีงามครับผมกางเต็นท์สบายๆนะครับ มีเจ้าหน้าที่หลายครับผม ต้นไม้เย็นครับผม หน้าหนาวก็สิดีนะครับเนาะ นี่ครับเตรียมตัวแล้วเนาะครับผม